เราขอแนะนำนวัตกรรมพลังงานสะอาด ทางเลือกของเกษตรกรมืออาชีพเช่นคุณ เพียว เครื่องพ่นยาอัจฉริยะ ประหยัดเบาแรงและคุณภาพสูง ช่วยตอบโจทย์คุณได้ง่ายๆ ทั้งสองแบบ หนึ่ง แบบอัตโนมัติ มาพร้อมกับแบตเตอรี่แห้ง ไม่ต้องเติมน้ำกลั่น แค่ชาร์จไฟบ้านหนึ่งครั้ง ก็สามารถพ่นต่อเนื่องได้นาน หกถึงแปด ชั่วโมง สอง แบบโยกมือ ถ้าแบตเตอรี่หมด ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้มือโยกได้แบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ทำให้ฉีดพ่นได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีสะดุด ทั้งฉีดขนาด สิบแปด ลิตร ผลิตด้วยพลาสติกเกรด เอ คุณภาพดี ได้มาตรฐาน ทนทานต่อการกัดกร่อนของสารเคมี และยังทนแดดไม่แตกหักง่าย มีหัวฉีดให้เลือกถึง สาม หัว สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม ห้า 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 ไลน์ at Pure Shopping ที วี Facebook Pure Shopping ที วี หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เพียวช้อปปิ้งทีวี ดอท คอม.